ตัวอย่างที่ 1 นะคะทำเศษ 48 ส่วน 72 ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ วิธีที่ 1 นะคะ ก็คือหาตัวหารร่วมของ 48 และ 42 นะคะ มาหารไปจนกว่าไม่มีจำนวนใดหรือไม่มีตัวหารร่วมยกเว้น 1 นะคะ มาหารได้อีกนะคะ ทีนี้เวลาเราจะคิดว่าจะใช้ตัวไหนมาหาร เด็กๆก็ดูลักษณะของตัวเลขนะคะ อย่างเช่น 48 กับ 72 เนี่ย เป็นเลขคู่ทั้ง 2 จำนวนนะคะ ครูน้ำชาก็อาจจะใช้แม่ 2 เด็กๆเริ่มจากแม่ 2 แม่ 3 ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะสำหรับคนที่ท่องสูตรคูณไม่คล่องนะคะ ครูน้ำชาบอกแล้วนะ การเรียนคณิตศาสตร์เนี่ย การท่องสูตรคูณเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าใครท่องสูตรคูณคล่องเนี่ย เรื่องเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ย ได้เปรียบคนอื่นแน่นอนค่ะ บางคนอาจจะใช้แม่อื่นได้ไหม ครูน้ำชาไม่ใช่แม่ 2 ใช้ 4 ได้ไหม ใช้ 6 ได้ไหม บางคนไปจนถึงใช้ 12 ได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆใช้ 8 ก็ได้นะ ใช้อะไรก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ยิ่งใช้จำนวนมากหารเนี่ย ขั้นตอนในการหารของเราก็จะสั้นลงเนาะ ก็เริ่มจากแม่น้อยก็ได้ลูกใช้ 2 นะคะ ก็หารถ้าคนยังหารไม่คล่องก็ไปตั้งหารในกระดาษทดก่อนก็ได้นะคะ ก็ 48 หาร 2 48 หาร 2 ได้เท่าไหร่ลูก 24 นะคะ เด็กไปคิดในกระดาษทดนะ 36 หาร 2 ก็ได้ 18 นะคะ 36 เลยนะ72 หาร 2 ก็ได้ 36 24 กับ 36 ใช้แม่อะไรได้อีกคะ แม่ 2 ก็ได้ 3 ก็ได้ 4 ก็ได้เนาะ บางคนบอกใช้แม่ 4 ได้ไหมลองแม่ 4 ก็หารด้วย 4 36 ก็ต้องหารด้วยอะไรเหมือนกันคะ หารด้วย 4 เหมือนกันนะ 24 หาร 4 ได้เท่าไหร่ 24 หารด้วย 4 ได้เท่าไหร่คะลูก 24 หารด้วย 4 ได้ 6 นะคะ ได้ 6 36 หาร 4 ล่ะคะ ได้ 9 ทีนี้ได้เป็นเศษ6ส่วน9 มีจำนวนใดมาหารได้อีกไหมคะ บางคนบอก 2 ได้ไหม 2 เนี่ยจะเห็นว่า 2 เนี่ยหาร 6 ได้ลงตัว แต่ 2 หาร 9 ไม่ลงตัวนะ เพราะฉะนั้น 2 ใช้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้แม่อะไรไหนลองแม่ 3 3 ได้ไหม ได้เนาะ ก็หาร 3 ตัวนี้ก็หาร 3 อีก ได้ยังไงคะ ก็ 6 หาร 3 6 หารด้วย 3 ได้ 2 9 หารด้วย 3 ก็ได้ 3 เสร็จแล้วค่ะ หรือ มีอีกหนึ่งวิธีหรือจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ ถามว่าคนละวิธีไหมไม่ถือกับว่าเป็นคนละวิธีนะคะแต่เขียนคนละแบบนะจำเรื่องการหาหอรมอได้ไหมเอ่ย การหาหอรมอนะ หาหอรมอของ 48 กับ 72 จำได้ไหมคะ ก็คือหาจำนวนนับมาหาร 48 กับ 72 ไปเรื่อยๆนะคะ หารไปเรื่อยๆนะคนใช้ 6 6 8 48 1 6 6 2 12 8 2 อะไรหารได้อีกคะ 4 4 ก็ได้นะคะ 4 2 8 4 3 12 2 กับ 3 หารได้อีกไหมคะ ไม่ได้แล้วเนาะไม่ได้แล้วเนาะแสดงว่าเราสิ้นสุดการหารแล้วถูกไหมคะเนี่ยเด็กๆดูนะวิธีการดูตรงไหน เศษ 48 ส่วน 72 หาจำนวนนับมาหารไปเรื่อยๆจนไม่สามารถหารได้ เพราะฉะนั้น ตัวเนี่ยผลหารได้ 2 กับ 3 ตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นว่าเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษ2ส่วน3เท่ากันไหมคะเท่ากันไหมคะเสร็จแล้วค่ะเท่ากันเนาะทีนี้เราไปดูอีกวิธีหนึ่งนะ วิธีที่2นะคะ อันนี้โจทย์เดิมนะคะโจทย์เดิมก็คือเศษ48ส่วน72วิธีนี้เหมาะสำหรับคนบอกแล้วการเรียนคณิตศาสตร์เป็นยังไงคะท่องสูตรคูณคล่องท่องสูตรคูณคล่องท่องสูตรคูณคล่องแล้วดียังไงไม่ต้องไปตั้งหารไม่ต้องไปตั้งหารข้างนอกแล้วก็ไม่ต้องเขียนหารไปด้วยนะแล้วเรามาดูทีนี้เด็กก็ดูว่าหาจำนวนคล้ายๆกับวิธีที่1เลยนะคะคล้ายๆกับวิธีที่1ก็คือหาจำนวนนับมาหาร48และ42ลงตัวทั้ง2จำนวนนะจำนวนไหนก็ได้นะคะบางคนบอกใช้4ใช้4ก็ได้นะใช้4 ใช้2ได้ไหมบางคนบอกใช้2ใช้2อ่ะถ้าใช้2 2หาร4ได้2 2หาร8ได้4 72ก็ต้องใช้2เหมือนกันนะคะ2หาร7ได้3 2 3 6เศษ1 2 6 12อ่ะตอนนี้เราได้มาเป็นอะไรเอ่ย24ตอนนี้เราก็จะได้เป็น24กับ36เนาะ24กับ36ใช้แม่อะไรอีกลูก บางคนบอกใช้แม่12เลยได้ไหมท่องสูตรคูณเก่งแล้วได้นะ12 2 24 12 3 36ได้เท่าไหร่แล้วคะ ก็จะได้ว่าคำตอบคือ เศษ2ส่วน3เสร็จแล้วค่ะ